สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 29 เดือนมีนาคม ปี 2564 ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นเนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความวิตกกังวลผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการใช้มาตรการล็อกดาวน์ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ของหลายๆประเทศในยุโรปฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตโดยจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่ 1,720 ดอลลาร์หากผ่านลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,700 ดอลลาร์ด้านแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ 1,740 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,750 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 29 เดือนมีนาคม ปี 2564 อ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ 27 นะคะซึ่งมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะและก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,450 บาทขายออก 25,550 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,998 บาท 84 สตางค์ขายออก 26,050 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ 27 เดือนมีนาคม ปี 2564 ซึ่งเป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและมีการมาอัปเดตนะคะเป็นช่วงๆตลอดวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ